มันไหลบางที่ก็เห็นอยู่ มันมัน มันไหลลงก็เห็นอยู่บางที่ นะ บางที่มันผิด เราก็เห็นอยู่เห็นท่านมันนะเห็นลูกท่านมันอยู่ เห็นหมดอะ ถ้าเกิดความปิติอาจารย์ว่ามีอะไรปิติอิ่มเห็นอยู่ในได้ได้เพราะว่ามัน มันเกิดเห็นธรรมชาติอาจารย์ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ แล้วก็มาเห็นธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ แล้วก็ไปเห็น องค์ธรรม สติบริสุทธิ์องค์ธรรมบริสุทธิ์ ศีลสมาธิปัญญาบริสุทธิ์ ทุกโตบริสุทธิ์ แล้วก็เห็นขันธ์มันลอยขึ้นไปตรงนั้นก็บริสุทธิ์ จนกระทั่งมัน แยกออกจากกัน เห็นทุกอย่างมันดับไป และเห็นโตธาตุ ไอ้โต ลูกแก้วมันลอยเด่น ตรงนั้นก็เห็นความบริสุทธิ์ของมัน จนกระทั่งมันแสดงถึงที่สุดนะ ครับมันแสดงขึ้นไป นะมันหมุนร่วมกัน หมุนร่วมกันหมด เมื่อมันหมุนร่วมกันหมด ทุกโต นะพอหมุนร่วมกันหมดทุกโตมันก็ยิ่งขึ้นไปบนอากาศ พอยิ่งขึ้นไปบนอากาศมันก็ ลูกแก้วตรงนั้นมันก็เป็นลอยเด่นอยู่ อากาศบริสุทธิ์ เป็นที่โล่งๆคล้ายๆจักรวาลจักรวาลหนึ่งแหละ และเห็นอยู่จุดนั้นมาดี ทุกโตมันก็ดับวุบลง ลูกแก้วแสดงผ่านลงก็ดับปุ๊บ แต่ลูกลูกดวงจิตตรงนั้นแหละก็ดับวุบลง แล้วก็ทุกโตศีลสมาธิปัญญาทุกโตดับหมด นะครับพอดับหมด ที่นี้ผมก็งง นั่นแหละ งงอยู่พักหนึ่งก็มีญาณตัวหนึ่งขึ้นมาผุดขึ้นมาบอกว่าถึงที่สุด ความสิ้นสุดไม่มี ถึงที่สุดความสิ้นสุดไม่มี ก็สะดุ้งฟึบขึ้นมา เนี่ยมันเป็นเสียนะ ผมก็มาเห็นอยู่ถึงจุดนี้ก็มา ก็เบิ่งอันนี้หรอกตัวนี้ เบิ่งความอัศจรรย์ของมันแล้วก็เบิ่งจุด ที่มันเห็นตรงนี้นะ แล้วก็ เบิ่งตัวใดมัน เอาก็เลี้ยวเห็นตัวมันบริสุทธิ์อาจารย์บริสุทธิ์ทุกตัว แล้วก็มองเห็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ ก็เบิ่งว่าตัวใดมัน ที่ ยังบ่สะอาดยังบ่ผ่องใส แต่ก็มองเห็นมันผ่องใสทุกโตแหละแต่สะอาดทุก ตรงนี้ แล้วก็มาเดินทางนี่แหละตรงใดมันติด ตรงใดอันนั้นถามครูบาอาจารย์นี่แหละครับผมก็เห็นลักษณะนี้แหละ
อืมแต่ศีลสมาธิปัญญากับศีลสมาธิปัญญาของวัดของสังสารวัฏ เมื่อชาติท่าน ลงตัวนี้มันก็แสดงตัวนี้ เอ่อโลกมันก็บริสุทธิ์จากโลกไปแล้วเลย ก็ถึงที่สุดมันบ่มีมันสุดบ่เป็น เอ่อถ้ำนี่ถ้ำในสังสารวัฏ เอ่อ มันก็คือการทำภายนอกภายในกันเมื่อถึงที่สุดแล้วลงปูชานะว่ามันตามมาบัวว่า อาจารย์ชาญลงตัวนี้เห็นตัวนี้นะ เอ่อแต่อาจารย์ชาญไปใส่ซับศีลสมาธิปัญญาก็ถือ ก็คือแล้วก็ผู้ปฏิบัติในเพจในกลุ่มนั่นกลุ่มนี้ เขาก็ใส่ตัวนี้เลยเป็นศีลสมาธิปัญญา เออมันโมเมนต์ในทุกเรื่องสัตว์เลย เออคนซับมันเป็นอาจารย์ชาญเอาซับไปใส่ เออก็ก็เหตุก็เสียไปข้างนอกเลยเนาะ เมื่อเห็นเหตุแล้วเออเห็นบอกเพิ่นก็ว่าเกิดปัญญา เอาเหตุภายนอกเป็นสมุทัย เออ เอาศีลภายนอกเป็นศีล เออเฮาเฮาโยงไปหาเหตุข้างนอกว่าเออเห็นแล้วเป็นปัญญา เอาความดับไปเป็นนิโรธ เออแต่เห็นทุกอย่างมันบริสุทธิ์แล้วอาจารย์ชาญเห็นทุกอย่างบริสุทธิ์แล้วคือโลกสมมตินะ โลกสังสารวัฏ เออมันก็เป็นธรรมเหมือนกัน แต่มันก็เป็นธรรมภายนอก แต่ถึงที่สุดโลกภายนอกกับภายในอันเดียวกัน เออเห็นบอกใส่ทรัพย์ก็ยังใส่ศีลสมาธิปัญญาของอาจารย์ชาญก็ใส่ไปดู เออ แต่หลวงตามหาบัวก็เบ้นเราเอาขันข้างในบ่เห็นเลยครับ แล้วก็ไปเอาข้างนอกด้วยกัน แต่ข้างในเพิ่นก็ว่ามหาสติมหาปัญญาเออมันมันเป็นถ้ำเนื้อถ้ำเนาะ แล้วก็บ่บ่แสดง บ่มีภาษาที่แสดง ความที่เพิ่นแสดงก็ถ้ำคืออาจารย์ชาญอะไรนั้น เอาข้างนอกเป็นศีลสมาธิปัญญาเออมันผิดนะหลวงปู่ชาว่ามันการเดียวกันมาถึงที่สุดแล้ว แต่ถ้ำภายในมันมันบ่มีภาษามันแสดง เออแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเนี่ยเพิ่นก็ว่าอยู่เด้แต่บ่มีภาษา เออมันหมุนติ้วติ้วติ้วทั้งคืนน่ะต้องเอาพุทโธมาประกบ พอพอได้พักนิดหนึ่งก็หมุนอีกอย่างเงี้ย เออ มันจ้าจ้าอยู่นั่นที่ทุกข์ภายในนี่ แต่เพิ่นบ่เว้าได้ล่ะเพิ่นก็บ่เว้าเพราะมีภาษาสิเว้า เพิ่นก็ว่า เออเป็น ธรรมเหนือธรรมเอ่อ ธรรมเหนือโลกธรรมเหนือวัฏฏะธรรมเหนือธรรมเอ่อ มันเพิ่นก็แสดงแต่ธรรมคืออาจารย์ชาญเว้านั่นล่ะ เอ่อบริสุทธิ์โลกมันบริสุทธิ์ขันธ์มันบริสุทธิ์เพิ่นก็ว่าไป เอ่อ แต่ในหนังสือนั่นหรือวิธีคุยกันนี่คือข้างในเออว่า เป็นขันธ์ เออจิตที่บริสุทธิ์อยู่ข้างใน เออจิตเราข้างในเป็นขันธ์ เอ่อทุกเรียทรัพย์เอ่อที่เล่ากัน ของอาจารย์ชาติมันมันเป็นโลกสังสารวัฏเออโลกข้างนอกอนิจจังอ่ะโลกอนิจจัง อาจารย์ชาติก็เห็นแล้วเนี่ยว่ามันมันมันบริสุทธิ์แล้วเออ นั่นอนิจจังทุกครั้งนี่โลกโลกวัฏฏะ ข้างนอกมันเป็นโลกสังสารวัฏ ข้างในเป็นโลกวัฏฏะ แต่ข้างในชุดนี่เป็นโลกทุกขยสัจเออข้างในชุด นั่นดีมันมัน อาจารย์ชาติก็ใส่ซัพพปาเพราะว่า ก็เห็นใน ภาพอย่างกับมีหลวงปู่มั่นมาปรากฏเห็นภาพอย่างกับหลวงตามาปรากฏก็เป็นธรรมของฝ่ายเพิ่นนั่นล่ะ อืมธรรมของฝ่ายเพิ่นธรรมของ เออธรรมเพิ่นอยู่กับอาจารย์พิทักษ์เพิ่น เออแล้วส่วนหนึ่งของ หลวงปู่มั่นอยู่กับอาจารย์ท่านนี่ เออ แต่ของอาจารย์สอนนี่มันก็สิ หลายๆมันบ่รู้จักกันแล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดได้บ่บ่รู้จัก เออก็สร้างที่ก็ทำพระป่าเลยแล้วของอาจารย์ชาญ ส่วนใหญ่ของหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวที่ เออมันมันสายนั่น เออก็แสดงไปก็แสดงไปผู้ฟังออกก็มีนะ แต่ที่ว่า ทางยังไหนไปเห็นนั่นดีครับพี่ แม้แต่ทางที่ไปเห็นนั่นมันยากแต่ผลมันการทางก็แสดงไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้ำตัวนั้นน่ะถ้ำตัวนั้นหมายถึงว่าเข้านี่เอา เอาสติโลก เออประกบประกบกับคำบริกรรมเออพุทโธก็สร้าง ลมหายใจก็สร้าง เออ ประกบกับตัวรู้เนี่ยให้มันแตกดับไปถ้ำมันก็ปรากฏ เออก็เฮ็ดไปนี่เออสันติทางทางเขาเป็นอย่างนั้น เออสติสติโลกคือสติสัมปชัญญะ ประกบกับตัวรู้ เออรู้ลมหายใจ เออ กับลมเห็นบ่กาย หรือพุทโธเนี่ยผู้ ผู้ผู้บริกรรมพุทโธผู้ยกพุทโธกับตัวรู้พุทโธเนี่ยประกบกันไว้เออยังสีไปเรื่อยๆ แต่ของอาจารย์ชาติเนี่ยเอาประกบ เออประกบเป็นยังอาจารย์ชาติที่อยู่ๆเห็นมันก็เข้าสมาธิเองเข้าสมาธิเองก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้น โตนั่นก็เป็นดวงแก้วใสนั่นโตโตใจเห็นไหม จนมันแตก ดับไปทุกอย่างก็ดับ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 ทั้งหมด นั่นที่ของอาจารย์ชาตินี่ ก็เบิ่งอาจารย์ชาติเขาสมาธิที่อีหยังประกบก็เป็นอย่างเอออาจารย์ชาติต้องหูเลย พุทโธ หรือเอาภาพ ประกบกับตัวรู้ เมื่อประกบกันปุ๊บมันจะขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงพรหม เออมันก็จะไปย้อนอยู่พรหมอยู่พรหมโลกอยู่อยู่อยู่ อยู่ไอ้สวรรค์ชั้นใด เออรูปฌานหรืออรูปฌานเนี่ย มันจึงย้อนลงมา เออมันมันมันไปย้อนอยู่พุ่นเลย แต่หลวงตามหาบัวก็ไปย้อนอยู่พุ่นเลยพระป่านี่จะไปย้อนลงมาอยู่พุ่น เออไปถึงพุ่นมันจะย้อนลงมาเอออย่างนั้นที่ทางของพระป่าเป็นอย่างนั้น เพิ่นเพิ่นเดินทางเพิ่นเป็นอย่างนั้นเออนั่นคือพระป่า แต่ของของอันนี้ เดินทางไปเริ่มต้นเลย เริ่มต้นเลย ก็คือเฮ้านี่เฮ้าเฮาอยู่ในโลกสังสารวัฏเลย แต่เฮ้าสิเข้าไปในโลกกระทำยังไงโลกภาพ โลกกลิ่นโลกเสียงโลกโผฏฐัพพะโลกนั้นโลกความคิด โลกอารมณ์โลกความรู้สึกเฮาสิเข้าไปถึงตัวนั้นจังไดเออ พอเฮาอยู่ในโลกสังสารวัฏ ก็เสียงนี่เห็นว่ามันจะมีคนอยู่แล้วภาพมันจะมีคนมีสัตว์สิ่งของ เข้าไปเรื่องเอาแต่เสียงเออเรื่องเอาแต่ภาพเรื่องเอาแต่กลิ่น เออเรื่องเอาแต่ตัวนี้เลย เพื่อเพื่อคัดออกหลวงตาเขาบอกเพื่อคัดออก คัดคัดคนนั้นออกเออชื่อว่าแม่ปุ๊บเอาแต่เสียงคัดแม่ออก คัดเท่าที่เป็นลูกออกเอาแต่เสียงอย่างเดียวแล้วลูกแต่เสียงเพื่อให้มันดิ่งเข้าสู่โลกธรรม โลกวัฏฏะนะ แต่เขาเรียกแต่เสียงปุ๊บ เรียกแต่กลิ่นปุ๊บ เรียกแต่ความคิดปุ๊บ เรียกแต่ความตื่น เรียกแต่ความเศร้าเออ เลึกตัวนั้นล่ะเลึกตัวนั้น เพราะว่าตัณหาเนี่ยมันตะคุบตัวนั้นเออตัณหาตะคุบตัวนั้น ตัวที่รู้เสียงเออตัวที่รู้ความคิดอยู่นี่แหละคือตัวตัณหา แล้วก็มาเบิ่งเอาแต่ตัวนี้เออมาเบิ่งเอาแต่ตัวนี้ ภาพเอ่ย เออตัวที่รูปภาพนี่เออเห็นบอกมันเหลือแต่ภาพเลย บ่มีคำว่าเฮาบ่มีคำว่าแม่บ่มีคำว่าอย่างนี้เอาแต่ภาพ ระลึกแล้วก็เฮานี่ไปเบิ่งตัวรูปภาพไปที่ไหน หรือความปวดจังซั่นเฮาบ่ไปเบิ่งความปวดเลย เฮามาเบิ่งตัวที่รู้ปวดเออรู้อย่างเดียวนี่อยู่กับรู้อย่างเดียว ตัวนั้นก็สิเป็นไตรลักษณ์ไป เออตัวกายก็เป็นไตรลักษณ์ไป ตัวธรรมอารมณ์ก็เป็นไตรลักษณ์ไป เมื่อจะรู้อย่างเดียวนี่เนี่ยตัวรู้นั่นที่ระเบิด แล้วเมื่อระเบิดปุ๊บเออนั่นเห็นบอกธรรมที่ออกมาทุกขสัจที่ออกมา กายสังขารจิตสังขารมันสิเคลื่อนไหลหมุนออกมาเอออย่างนั้นไหน นี่เฮาอยู่ในสังสารวัฏอยู่ในโลกเกิดแก่เจ็บตายแล้วเฮาสิเข้าไปสู่โลก โลก โลกภายในเออคือโลกที่มีการกระทบนะ แต่เมื่อเฮาระลึกอยู่เห็นบ่ แล้ววิญญาณต่างๆมันบ่ดับเลยเราสติปัฏฐานสี่มันบริบูรณ์อยู่นี่เออแต่จิตนี่แน่วแน่อารมณ์มันก็เข้าพุทธงจิตเลย เออบ่บ่ต้องผ่านมรรคแปดเลย คันจิตนี่แน่วแน่ในอารมณ์มันจะเข้าพุทธงจิตจะเกิดวิชาเลยหมด บ่ต้องผ่านมรรคแปดเลย เออ คันเกิดการปฏิสนธิแต่วิญญาณมาเกิดมันก็บ่ต้องผ่านมรรคแปดเลยกันมันก็จบสิตรงนั้น เออแต่คันมีปฏิสนธิแล้ววิญญาณเกิด มันก็เคลื่อนเข้าสู่กายสังขารจิตสังขาร เออมันก็คลอดเป็นขันธ์อย่างนั้นเออ พอมันอยู่ที่สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วเออมันมัน มันก็เฮ็ดให้ อริยมรรคแปดบริบูรณ์อ่าเมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วก็เฮ็ดให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้ววิชาและวิมุตติ มันจึงบริบูรณ์ได้เออเห็นบ่ มันบ่มีได้มรรคแปดบริบูรณ์แล้วโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์มันมันมันมาจากสติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์อย่างเดียว